ชีวิตล่าสุดของสเตฟานทำอาชีพนี้ต้องบอกว่าร่ำรวยมากๆเลยทีเดียวค่ะ รวยกว่าเป็นดาราหลายเท่าสาเหตุที่ลาออกจากวงการก็คือก่อนหน้าเนี่ยต้องไปดูแลแม่ที่ป่วยนะคะ แล้วก็เริ่มหมด passion อยากจะทำอะไรใหม่ๆ โดยสเตฟานเผยว่าไม่อยากให้คิดว่าหันหลังให้วงการนะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเผื่ออายุ หกสิบ แล้วเนี่ย ก็คืออยากแสดงก็ได้ ตอนนี้ผมเก็บความทรงจำเอาไว้ไม่ได้รับงานอะไร โดยเจ้าตัวเองบอกว่าคือที่ออกไปเนี่ยก็คือไปดูแลคุณแม่หลายโรครุมเร้าและตนเองก็รับงานแสดงหลายเรื่องทำให้ไม่มีเวลาดูแล เริ่มหมด passion อยากทำอะไรใหม่ๆ เป็นเหตุผลโดยรวมก็เลยตัดสินใจออกจากวงการ แต่แล้วคำพูดที่บอกว่าผมอ้วน ออกจริงๆแล้วเนี่ยผมผอมถึงได้ออกเรื่องสุดท้ายที่เล่นน่าจะเป็นเรื่องฟ้าจรดทราย มีงานติดต่อมาเรื่อยๆก็ไม่ได้รับ คือแต่ที่เล่นมา สิบ ปี happy นะ เพราะว่าได้เจอคน แล้วก็สนุกมากๆกับการใช้ชีวิต อยากให้จดจำภาพของสเตฟานเอาไว้ ซึ่งกับล่าสุดนี้นะคะ เจ้าตัวก็มีอาชีพที่ทำให้เราเห็นว่าเจ้าตัวตั้งใจมากๆเลยทีเดียวค่ะ ทั้งการเป็นยูทูบเบอร์ไปที่ต่างๆรีวิวสินค้า หรือแม้กระทั่งการเปิดเผยเรื่องราวต่างๆมากมายอย่างไร ใครที่ชอบสามารถติดตามกันได้ค่ะ